สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม เช้านี้กับพ่อกับพ่อใหญ่ไส้ผ้าเลาะคือเก่า พ่อใหญ่ไส้ผ้าเลาะสีผ้ามายามเบ็ดครับผมมือนี้ หลังจากใส่ไว้มือว่านมือว่านนี้ มาใส่คำคำบ่ได้ทายพี่น้องเบิ้งบันมือขึ้นนี่ก็ลงมายาม มายามประมาณ สามทุ่มครับผม ก็บ่ได้ทายอีกเพราะว่า ฝนตก ตกก็ตกบ่แห้งดอกแต่ว่าฟ้าเป็นห้ายแห้งครับผมเหลี่ยมมือมามือมาห้องสนั่น ก็เลยบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งมือขึ้นนี่ก็ได้ไปปลาคอสามตัวครับผมตัวตัวงามอยู่ กับปลาดุก ใหญ่ตัวหนึ่งรุ่นนี้แหละครับผม สรุปว่ามือขึ้นได้สี่ตัว มาลุ้นกันเช้านี้สิ มีโตมีแต้มบ่พี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานสิหมานคือมือขึ้นบ่ นี่แหละครับผมบริเวณไม้ที่ใส่ก็เป็น ห้วยซักแลน ไหลลงไปต่อส้นประท่านครับผมทั้งผุนเป็นส้นประท่านครับผม นี่น้ำน้ำเข้าเจ้าปล่อยลงมาแต่ให้แต่หน้าครับผมเพิ่นวานเขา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 กับปล่อยน้ำลงมาบัดนี้มันก็เลยขุนครับผม น้ำขุนเอเล่เลย เดี๋ยวบ่เป็นการเว่าลายยายห่าง มารุ่นหลังแรกพี่น้อง หลังแรกบ่มีครับผมเงียบ อืมทางผุนสร้างปางเพิ่นไป ยามเอียงเพิ่น หาอยากหากินครับผมต่างคนกับต่างหากิน เดี๋ยวไปรุ่นกัน หลังนี้ก็ไม่มี สองหลัง สองหลังเงียบ หลังที่สามว่าไง ใส่ไปนี่ปะล่ะ นี่ขั้นเบ็ดยิงยิงยิง นี่พี่น้อง มีหรือบ่มี มีหรือไม่มี โอ้มีอยู่พี่น้องมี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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายัง ปลาอะไรปลาอะไร อะไรปลาอะไร โอ้ยหยุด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  เออ ไอช่อนครับผม ตัวงามๆ ไอช่อนตัวงามหนึ่งแต้มแต้มแรกแหกมันครับผม แต้มแรกแหกมัน ไอช่อน ยังบ่มาเห็นมัน บักโดใหญ่บ่ พ่อปน หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มมันมัน ครับพี่น้องผม หลังนี่ นี่ดึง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  ปลายังปลายัง นี่ครับผม ดึงอยู่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปรุ่นกัน ไปรุ่นไปรุ่น นี่ครับผมขั้นเบ็ดหยวบหยวบเลยบัดนี้ ยวบยวบเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม ปลาดุก ปลาดุกไงครับผมพุ่นเหลืองอวยห่วย ตัวบักใหญ่เลย เหลืองอวยห่วย นี่แหละคือหลวงเหลืองอวยห่วย พุ่น โอ้ ดึงเบ็ดหยวบหยวบเลยครับผม มัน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  มันละสองแต้ม เท่านี้ได้สอง เดี๋ยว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  อย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวก็ตบหู เดี๋ยวก็ตบหูซะเลย อู้พ่อหลับพ่อหลับ มันหมานครับผม เบิ้งพี่น้อง คุณเทียบกับแขน <laughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่รุ่นบิ๊ก เอ้ามันมัน มัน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  ครับพี่น้องผม นี่แหละบรรยากาศ ไม้ไซเบ็ดของพ่อใหญ่ไส้ครับผมเป็น บริเวณส้นประท่านห้วยสักแลนครับผมปกติช่วงนี้บริเวณนี้ถ้า ช่วงน้ำท่วมนี้ระดับความเลิกก็อยู่ประมาณสี่เมตรพุ่นละ แต่ตอนนี้มันแห้งครับผมเขาเจ้ามาลามกล้วย เป็นเดินลามกล้วยเขาเจ้า <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็ ตะเวนกำลังสีขึ้นครับผม ไปเอาไปรุ่นจามเบ็ดกันต่อ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม มันก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่ง หลังนี้ก็เกิงเดืองเลย ให้พี่น้องเบิ่งเฉพาะหลังที่มันติดครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เดี๋ยวไปรุ่นทั้งนี้ครับพี่น้องผมเหลือเหลือเบ็ดบ่หลาย ก็ได้ปลาสองตัว <laughs> พอได้อยากได้กินครับผม ยังได้กะเยาฝ่าว่ากัน จังสี่แหละครับผมหาอยากหากินมันก็ได้บ่มันก็บ่ได้ เอ้าหลังนี้เป็นอะไร หลังนี้เป็นอะไรผักบุ้งขึ้นมาเกี่ยว ผักบุ้งคือขึ้นมา ข้างอยู่ทั้งขั้นเบ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รุ่นรุ่นยังบ่ยังบ่ ไปแล้วบ่ โอ้ย หลุดไปเรียบร้อย บ่มีบักไงอีกจักโตบ่หยมยามหยมยาม หยวบหยวบอีกจักโต เสียงคือปลาติดเบ็ดครับผม เสียงไข่ไข่ปลาดิน เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเบิ้งไปเบิ้ง เสียงไข่ไข่ปลาดิน นี่ หลังนี้ก็จม ยังยัง ยังบ่ยังบ่ โอ้ย ลุกครับผม ไอ้ดุกครับพี่น้องผม นี่ครับผม แต้มงามๆเลย เกือบซ้ำเกือบซ้ำโตบังหันแล้วครับผม มัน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  <laughs> ไอ้ดุกไอ้ดุก ถ้ารวมกับมือขึ้นนี่ก็เป็นว่าได้ปลาดุกสามตัว ปวดหัก มันบ่แม่นหลังนี่ดินนะน่าสิ เป็นหลังอื่น เบิดเบ็ด เบิดเบ็ดเบ็ดเบิดครับพี่น้องผม เป็นอันว่า ได้ปลาคอตัวหนึ่งซ้ำพ่อปนแหละกับปลาดุกสองตัวครับผม ปลาดุกตัวงามๆสองแต้มสองตัวไงพุ่นนี่ครับผม นี่ครับ หาอยากหากิน นี่แหละครับผมพอได้อยากได้กินบ่หาก็บ่ได้กินครับหลังจากนี้ไปก็สิลบขึ้นเมื่อกะ ไปหาเฮ็ดเวียกครับผมผู้ลางคนเพิ่นกะว่านเขาแล้วเพราะงี้ไส้ท่านเดียววัน ยังท่านเดียววัน ถ้าเฮ็ดทางระบายน้ำอยู่ ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองสุบอลที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำเนี่ยครับผมเดี๋ยวมือแรกสีลงมาแก้มือใหม่ไม้นี่ไม้งามๆครับผม แต่ว่าสีเปลี่ยนเงีย สีได้เงียยังมือแรกจังมาลุ้นกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ